สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อแอดมินสวัสดีตอนกลางคืนวันที่ 29 นะคะเนาะ29 กุมภาพันธ์ 2567 ท่านใดที่นอนแล้วพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะเด้อกับแนวทางลาวพัฒนาท่านผู้ชม เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแม่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมคลิปนี้มาต่อลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนจะไปเบิงแนวทางนะคะเนาะเบิงผลงวดที่ผ่านมากันก่อนท่านผู้ชมลาวพัฒนาเลขเด่นสูตร2สูตร3ท่านผู้ชมเลขเด่นสูตร2สูตร3ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง3สูตรเด้อค่ะเด้อแอดมินดีใจกับทุกท่านที่ถึกนะคะเนาะเลขเด่นสูตร2เข้าไปที่8เด้อค่ะเด้อเลขออก118นะคะเนาะเลขออก118สูตร2เข้าไป8เด้อค่ะเด้อเข้าไปที่8สูตรที่3เข้าไปที่1เด้อค่ะเด้อเข้าไปที่1สูตร3เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อสูตรที่3เนี่ยถ้าเลขเด่นมา2ตัวนี้ท่านผู้ชมส่วนมากเป็นบนเด้อค่ะเด้อส่วนมากเป็นบนสูตร2นี้ยังเป็นบนล่างอยู่แต่ส่วนมากไปบนแต่เป็นบนล่างอยู่นะคะสูตรที่3สถิติย้อนหลังหางวดนะคะเนาะก็เป็นบนได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งนะคะเนาะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งสูตร15คู่วินก็แตกเช่นกันเด้อค่ะเด้อสูตร15คู่วินท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานั่นจับไปทางใดกระถึกนะคะเนาะแตกทั้ง3สูตรท่านผู้ชมปังอีหลีท่านผู้ชมสำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเด่น6และ7แอดมินไปเจาะ7นะคะเนาะแอดมินไปเจาะให้7เจาะบอแตกเลขเด่นเข้าไปที่6เจาะเลขในตารางแตก61ท่านผู้ชมเจาะเลขในตารางแตก61ชุดนี้บนล่างคือกันเด้อท่านผู้ชมชุด15คู่วินอย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชมชุด15คู่วินเนี่ยเข้า บ่อยมากนะคะ อย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชม คลิปนี้ 3 สูตรคือเก่าท่านผู้ชม คลิปนี้ 3 สูตรเหมือนเดิมนะคะเนาะ ก่อนสิมาเบิง15คู่วินไปเบิงเลขเด่นกันก่อนนะคะเนาะ เลขเด่นสูตร 2 กับสูตร 3ท่านผู้ชม เบิงเลขเด่นกันก่อนนะคะเนาะ ท่านใดที่ถืกดีใจนำเด้อค่ะเด้อ เด่นสูตร 2 แอดมินบ่ทันได้ไปซื้อเมจิอยู่เด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แนมเห็นบ่ แอดมินใส่ปากกาสีแดงเขียนท่านผู้ชม แอดมินบ่ทันไปซื้อเมจิอยู่ท่านผู้ชม เอาเด่นสูตร 2เนาะค่ะเนาะ แอดมินสิเขียนตัวใหญ่ๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งชัดกว่าเก่านะคะเนาะ งวดที่ผ่านมาหลายๆงวดท่านผู้ชม แอดมินเขียนบ่ค่อยชัดท่านผู้ชม สถิติเด่นสูตร 2เนาะค่ะเนาะ สถิติเด่นสูตร 2จากงวดท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 6 7 8 งวด ล่าสุดคืองวดวันที่ 28เนาะท่านผู้ชม ล่าสุดงวดวันที่ 28 เข้าไปที่ 8เด้อค่ะเด้อ เข้าไปที่เด่น 8 ล่าสุดเนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่เด่น 8 ในล่าสุด เข้าทั้งสองสูตรเด้อท่านผู้ชม เลขออก 118ท่านผู้ชม ข้างล่าง 61 สูตร 2เข้าไปที่ 8นะคะเนาะ เข้าไปที่ 8 งวดวันที่ 1 มีนาคมท่านผู้ชม 1 มีนาคม เลขเด่นนะคะ เด่นสูตร 2 1 มีนาคมเด่น 8 และ 9 รอผลเด้อค่ะเด้อ รอผล สูตรที่ 2นะคะ เลขเด่นสูตรที่ 2ท่านผู้ชม ส่วนมากก็จะไปบนนะคะ มาล่างงวดเดียวนะคะเนาะ สถิติ 1 2 3 4 5 6 7 8 สถิติ 8 งวดหลุด 3 งวดเด้อท่านผู้ชม หลุด 3 งวด ไปข้างล่าง 1 งวด ไปข้างบน 4 งวดเด้อค่ะเด้อ งวดวันที่ 1 มีนาคมก็คือวันนี้เด่น 8 และ 9 มาลุ้นนำกัน สิมาอีกบ่ท่านผู้ชม ต่อมาเบิ่งสูตรที่ 3 กันเลยเนาะค่ะเนาะ สูตรที่ 3 ต่อมาสูตร 3 เด้อท่านผู้ชม สูตรที่ 3 สถิติงวดที่ผ่านมา สถิติงวดที่ผ่านมาเด่น 0 และ 1 เข้าไปที่เด่น 1 เด้อค่ะเด้อ จับตามองสูตร 3 ดีๆ เด้อท่านผู้ชม เข้าไปที่เด่น 1 เลขออก 118 นะคะเนาะ 118 ข้างล่าง 61 118 ข้างล่าง 61 งวดนี้สูตรนี้ไปทั้งบนและล่างได้อท่านผู้ชม 1 ไปทั้งบนและล่าง แต่สถิตินะคะเนาะ แต่สถิติสูตร 3 เนี่ย เป็นบนทั้งหมดเลยเด้อค่ะเด้อ เป็นบนทั้งหมดเลย สถิติ 5 งวดย้อนหลัง 5 งวดติด หลุด 2 งวด สถิติ 5 งวดติดบ่ได้วางให้เบิง เป็นสถิติย้อนหลังท่านผู้ชม เอามาว่างเริ่มวันที่ 21 กุมภาพันธ์ หลุดนะคะเนาะ หลุด 23 หลุด 26 เข้า 28 เข้าท่านผู้ชม ส่วนมากเป็นบน งวดที่ผ่านมานั่นมาทั้งบนและล่าง จับตามองเบิงสูตร 3 เด้อท่านผู้ชมกำลังเดินดีเลยเด้อค่ะเด้อกำลังเดินดีเลย เลขเด่นลาวพัฒนานะคะ ประจำงวด 1 มีนาคม 2567 เลขเด่นสูตร 3 เด่น 4 และ 5 งวดนี้ได้เด่น 4 กับ 5 เด้อท่านผู้ชม เด่น 4 และ 5 รอผลนะคะเนาะ รอผลนะคะ เอาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชม ต่อไปจะเป็น 15 คู่วินเด้อค่ะเด้อ สูตร 15 คู่วิน แล้วก็ทำมาเบิ่งว่าเลขชุดใดมันตรงกันเนาะค่ะเนาะ เลขชุดใดมันตรงกันท่านผู้ชม เลขเด่นงวดนี้จะจับวินกันได้ไหม ก็คืองวดที่ผ่านมาจับวินกันได้เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาจับวินกันได้ มาเบิ่งงวดนี้สิจับวินกันได้บ่ท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอแล้วเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอแล้ว โตมาเบิง15คู่วินกันเลยเนาะค่ะเนาะขออนุญาตใส่ปากกาแดงเด้อค่ะเด้อแอดมินบ่ทันได้ไปซื้อปากกาอยู่ท่านผู้ชม เร่งงานหลายงานหลายท่านผู้ชมเร่งจนค่ำจนมืด บ่มีเวลาไปซื้อปากกาเลยเนาะค่ะเนาะเทิงลืมเทิงบ่มีเวลานำล่ะท่านผู้ชมเฮ็ดแต่งาน มันก็ ลืมไปนะคะเนาะ สูตรนี้เป็นสูตร15คู่วินอย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาประจำงวดวันที่1มีนาคม2567สูตร15คู่วินเลขเด่นจับวินนะคะ แต่ละสูตรเฮ็ดบ่คือกันเด้อท่านผู้ชม238 901สูตรนี้เลขเด่นมาติดกัน2งวดแล้วท่านผู้ชม เลขเด่นมาติดกัน2งวดแล้วท่านผู้ชม สูตรนี้เลขเด่น บ่เคยเข้า ติดกันเกิน3งวดเด้อท่านผู้ชม พ่อเขาฮอด3งวดนี่เขาอยากจะหลุด ให้แนมเบิง15คู่วินเด้อท่านผู้ชมแนมเบิง15คู่วิน หรือว่างวดนี้เป็นงวดที่3ก็แนมเบิงเลขเด่นนำเด้อค่ะเด้อ เด่น2และ3รู้สึกว่างวดนี้เลขเด่น บอชนกันเนาะค่ะเนาะบอชนกันจับวินกันได้เลยเด้อค่ะเด้อ15คู่วินก็จะมี23 28 29 20 21 38 39 30 31 89 80 81 90 91และ01นะคะ เบิ่งเลขเด่นใส่กัน ตัวใดมันชนกันค่อยจับเอาเด้อค่ะเด้อ เด่น2และ3วิ่ง3รูด3ปากกาเมจิมันเขียนบ่ออกแอดมินเอามาเน้นเด้อท่านผู้ชม6คู่เด่นเน้นเจาะลาวพัฒนานะคะก็จะมี38 39 30 31 28 และ 29 เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับลาวพัฒนางวดนี้ขอให้ปังต่อนะคะเนาะขอให้ปังต่อทุกสูตรเอาแล้วก็เอาอีกเนาะท่านผู้ชม เอาท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบอย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแม่เด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนา3สูตร15คู่วินกับ เหล็กเด่นชนกันบองวดนี้ชนกันบอ ลาวพัฒนา15คู่วินเด่น 2และ3สูตร3เด่น4และ5สูตร2เด่น8และ9เหล็กเด่นบ่ชนกัน เหล็กเด่นบ่ชนกันจักสูตรเนาะค่ะเนาะ สูตร3บ่มีชนกับลาวพัฒนา15คู่วินกับบ่ชนสูตรที่ชนก็คือ สูตร2ท่านผู้ชมสูตรที่2ชนอยู่8กับ9 8กับ9เลขในตารางนี้มี8กับ9ท่านผู้ชม เลขจับบินชน8กับ9อยู่นะคะเนาะบ่รู้ว่า สูตร2กับ สูตร15คู่วินนี่เลขเด่นงวดนี้สิจับคู่กันได้บ่เนาะค่ะเนาะถ้าเลขเด่นจับคู่กันก็สิมีอยู่4คู่28 29 38 39เนาะค่ะเนาะแล้วก็ติด9ติด8ท่านผู้ชมติด9ติด8ในตาราง15คู่วินก็จะมี81 80 89 39 29ติด9ก็จะมี90 91 93 29เบิ่งเลขติดเนาะค่ะเนาะ ในตารางนี้ก็เข้าบ่อยท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาด15คู่วินนะเข้าบ่อยเช่นกันนะคะ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาด้วยค่ะเด้อ แคปเมิดบ่ได้เนาะท่านผู้ชมมันหลายใบได้ท่านผู้ชมแคปเมิดบ่ได้ อันนี้เลขเด่นสูตร2กับสูตร3ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาด้วยค่ะเด้อ เอาท้ายคลิปท่านผู้ชมท่านใดจะสั่งกาแฟ ยาสีฟันสบู่ตอนนี้ยังแพ็คหนึ่งเด้อค่ะเด้อโสมขมิ้นใครจะเอาก็สั่งได้เลย สำหรับสบู่กุนต้านะคะ เมื่อวานนี้ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ได้ น้อยเนาะค่ะเนาะฮานอย เด้งบนล่างอีกแล้วท่านผู้ชมปังเหมือนเดิมหลุดไป1วันก็กลับมาปังเหมือนเดิมฮานอยตารางนี้บ่หลุดโดนหรอกท่านผู้ชม คุณแม่คุณพ่อพี่ๆหลายท่านเพิ่นถืกเลขเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ยอดสั่งสินค้าเนาะค่ะเนาะ กาแฟ คุณแม่ก็สั่งกาแฟ ขอบคุณทุกยอดนะคะเนาะ ขอบคุณทุกยอดสั่งกาแฟสบู่เด้อท่านผู้ชม ยอดกาแฟสบู่ยาสีฟัน ขอบคุณทุกๆท่าน ก็ขอให้ท่านใดที่เข้ามารับชมติดตามทางช่องแอดมินแล้วก็ขอให้ปังๆ สุคน มีโชค มีลาภกันสุคนเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่สนใจจะสั่งอยากจะสนับสนุนเนาะค่ะเนาะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ หากท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี 0926325513 เช่นกันนะคะ เอาท่านผู้ชม สุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ